ขาว vs หัวคาบุกินะว่าอ่าผู้หญิงเขาจะชอบหัวไหนมากกว่ากันนะครับเนาะส่วนตัวผมว่าน่าจะชอบหัวขาวมากกว่านะเพราะว่าอ่ามันก็เหมือนชีวิตจริงอะอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนคนเล่นในชีวิตจริงอะไรเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเขาจะจีบใครนะผมก็ไม่ปิด rank heroic ไม่ปิด rank อะไรนะผมก็เปิดเลยให้ออยเปิดด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ก็มาดูว่าอ่าจะมีคนมาจีบใครมากกว่ากันนะครับเนาะเดี๋ยวอ้อยเดี๋ยวเราเอารถไปซ่อนก่อนนี่แล้วก็รถกระบะไปซ่อนพี่รถไปซ่อนเดี๋ยวเราจะมายืนคู่กันเว้ยเดี๋ยวผมขอเอารถไอ้พวกนี้ไปซ่อนกันนะครับขอรถไปซ่อนก่อนไม่ใช่ซ่อนดิเอาไปเอาไปแบบไม่ให้ไม่ให้ขับเลยอะ <laughs> มันต้องมาแบบมันต้องมาแบบไม่ให้ขับแล้วอะมันต้องแบบยังไงเออนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีโอเคประมาณนี้แล้วกันอืมประมาณนี้โอเคออยมาออยมายืนยืนอยู่ตรงนี้ตรงตรงน้ำพุนี่ตรงน้ำพุตรงน้ำพุมาดูนะครับว่าเขาจะเลือกใครนี่หันหน้าไปทางเดียวกับพี่ไว้หันหน้าทางเดียวกับพี่ไว้นี่อ่าห่างๆกันนะห่างกันนะห่างๆกันนะอ่าเราจะมาดูนะครับว่าอ่าจะมีใครมาหาเราสองคนหรือเปล่านะครับเนาะเราก็ได้แค่รอแล้วก็เต้นรอเลย <laughs> เราไม่ใช่เป็นฝ่ายไปหาเขาเนาะเราจะให้เขาเป็นฝ่ายมาหาเราแต่เราก็ต้องรอนานหน่อย <laughs> รอนานมากเลยแหละดูดิผู้หญิงก็ไปนู่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้อย <laughs> พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วว่าพี่ต้องอ้าวอ้าวเอ้าเอ้าเขาวิ่งหนีเอ้าสรุปผมได้แล้วหนึ่งคะแนนแล้วกันนะครับนั่นก็คือเขาไม่ยอดแต่ผมก็ไม่ไปหาไอ้อ้อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปอีกตาหนึ่งเลยแล้วกันไปตาอีกตาหนึ่งแล้วกัน <laughs> อีกห้องนึงแล้วกันห้องนี้มันมันแบบมันไม่มีคนเนาะน่าจะแกล้งไม่ใช่แกล้งเดี๋ยวน่าจะหาได้ตาละคนนะผมอ่ะอ๋อพี่เจอผู้หญิงแล้วอ่ะอ้อยอ้อยพี่เจอผู้หญิงแล้วสองคนเลยอ้อยมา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 ยืนมายืนใกล้ๆกันยืนใกล้ๆกันอ่าอ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละดูนะครับว่าเขาจะเลือกใครนะครับผู้หญิงหรือจะไม่เลือกเลย <laughs> จะเลือกใครดีนะจะเลือกใครนะเฮ้ยออยได้ว่ะเฮ้ยออยได้ว่ะหนึ่งเท่าครับหนึ่งเท่าเอ้ยเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าเขาจะเลือกใครนะ <laughs> เขาจะเลือกใครกันนะเขาเลือกใครกันนะน้องคาตานะ <laughs> น้องคาตานะใครใครคือน้องคาตานะ <laughs> ใครน้องคาตานะกันนะเลยละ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 โอ้ไม่ได้โอ้เกินไปโอ้หนึ่งเท่าแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งเท่าแล้วหนึ่งเท่าแล้วอ่าผู้หญิงข้างหน้าเขาจะเลือกใครนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเลือกใครนะครับ <laughs> คาตานะลอยได้อ่ะอ้าวเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเราเหรออ้าวเขาไม่เห็นโอ้มันปักอ่ะมันบักไม่เห็นตัวเกินเนี่ยมันบักเห็นตัวเนี่ยได้มันทะลุไปเลยเนี่ยได้ดิเขาทะลุไปเลยอ่ะ <laughs> เขาทะลุแบบเขาไม่เห็นน่ะโอ้อย่างนี้ก็จบแล้ว <laughs> ไปออยไปห้องอื่นดีกว่าออยพี่ว่าผมว่าไปห้องอื่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่เห็นตัวนะเขาไม่เห็นตัวเราโอ้โหบัคโซเฟียตายสุดจริงๆโอเคนะครับตอนนี้ก็เจอผู้หญิงอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับสองคนนะดูว่าเขาจะเลือกใครหรือเปล่านะครับหรือจะอ่ะอ้าว เฮ้ยเขาทะลุตัวเราอีกแล้วอ่ะดูดิถ้าพี่ทะลุตัวเองก็ไม่ได้ใช่ปะแต่คนอื่นมันไม่เห็นตัวเราอ่ะทำไมอ่ะเขาไม่เห็นตัวเรา อู้เขาไม่เห็นตัวเราเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นไหมพี่ว่าเขาไม่เห็นตัวเราอ่ะทะลุได้ปะเฮ้ยเขาตัวเป็นกล่องเว้ย <laughs> ก็เนียนเป็นกล่องแต่รูปเหลือเว้ยว่าคาตานะก็อยู่ตรงนั้น <laughs> ให้เป็นคนปลอมเป็นกล่องด้วยอ่ะเนียนปะอ่า ไม่ ไม่นะไม่เนียนไม่นะ <laughs> มันมันไม่เนียนตรงคาตานะมีคาตานะมีมีดอ่ะ อ่า ไม่เนียนตรงคาตานะ ไม่เนียนตรงคาตานะ <laughs> เฮ้ย ชอบอะแบบว่าทรงทรงผมหมวยอย่างเงี้ยชอบอะในเกมอะชอบมากตอนนี้ก็เสมอนะผมว่าน่าจะเสมอแล้วแหละ <laughs> เขาไม่เลือกใครเลยหรือว่าเขาไม่เห็นตัวเราก็ไม่รู้อะเขาเห็นตัวเราหรือเปล่านะครับเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นแค่ตะคาตานะละมั้ง แต่คนเนี้ยไม่น่าจะเห็นหรอกมั้งเนี่ยคนเนี้ยทะลุใช่ไหมตอนตอนแรกอะเขาเขาทะลุเราเลยเว้ย เขาเขาเขาเดินทะลุเราได้แต่เราเดินทะลุเขาไม่ได้อะเข้าใจปะ <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ยมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนมันบั๊กมั่วมากเลยอ่ะอ่ะว่าไงว่าไงหนูว่าไงหนูอืม อืมให้ดอกไม้ให้ดอกไม้ไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ออยออยออยดูนี่ว่าคนนี้เขาจะเลือกใครอ่ะเรามายืนข้างหน้าเลยเรายืนข้างหน้าเลยเออ ผีหลอกตัว <laughs> เห็นปะเห็นไหมเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นตัวเราอ่ะ เขาไม่เห็นตัวเรา เอ้าเขาไม่เห็นตัวเราจริงๆเนี่ยทำไมอ่ะ ทำไมเขาไม่เห็นตัวเราอ่ะโอ้โหบั๊กเกินมันก็บั๊กเกินไปบางทีโอเคเดี๋ยวไปห้องกันดีกว่าครับผมจะหาแบบขอเถอะตาหน้าแบบอยากอยากได้แบบว่าคนที่เห็นตัวเราอะไรเงี้ย <laughs> ตอนนี้ขอเถอะอย่าบั๊กนะตอนนี้ก็มีอยู่สามคนนะก็คือผมแล้วก็ไอออยแล้วก็ใครคนนึงก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับอ่าเป็นผู้หญิงเฮ้ยผู้หญิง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอออ้าวเขาเดินผ่านเลยอ่ะ เห็นตัวเราเปล่า เธอเห็นตัวเราเปล่า เธอเห็นตัวเราเปล่าอ๋อเขาไม่สนใจเราอ่ะ อ่าเดี๋ยวดิเขาจะสนใจเปล่าเขาก็ไม่สนใจอยู่ดีนะเออเห็นแล้วเปล่าเธอเห็นแล้วปะเนี่ยเธอหรือว่าเห็นแค่กระทะลอยได้เธอ เธอเห็นเธอเห็นแล้วเปล่าเธอเห็นแล้วเปล่าเธอเห็นแล้วเปล่า <laughs> เธอเห็นแล้วเปล่า หรืออ๋อก็ขำอ่ะเธอเห็นแล้วเปล่า ลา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 เอ้าเขาวิ่งหนีเขาขำแล้วเขาก็ไปอ่ะผมว่าเขาไม่น่าเห็นตัวเราอ่ะ โอ้ ทำไมเขาไม่เห็นตัวเราโอ้ ไม่เอาหน้าทำไมเราเห็นเขาเขาไม่เห็นตัวเราอ่ะอ่าให้ดอกไม้ได้อ่าอ่าให้ดอกไม้ <laughs> ให้ดอกไม้เขาเรียกว่าการซื้อใจ เฮ้ยเต้นเต้นเต้นครับเต้นต้องเต้นแล้วนะจุดๆนี่ <laughs> เขาก็เต้นกับเรานะแต่ไม่รู้เขาเห็นตัวเราหรือเปล่านะครับอ่าเห็นเราไหมเห็น เราไหม อืมเขาเห็นเราเปล่าเห็นเปล่าเธอเห็นเราไหม เห็นเห็นเปล่า เห็นเปล่าเอ้าเขาไม่ตอบอ่ะอย่าบอกแล้วเขาไม่เห็นแชทแล้วด้วยอ่ะ มันก็เกินไปถ้าเขาไม่เห็นแชทเราอ่ะ <laughs> มัน <laughs> มันหายากอะไรขนาดนี้มันหายากเกิน ไป มันหายากเกินไปแล้วบางทีอ่ะอ่า ขออีกห้องนึงแล้วกันนะครับคุณคนขออีกห้องนึงแล้วกัน มันต้องเจออ่ะมันมันแบบมันทำไมทำไมเขาไม่เห็นตัวเราอ่ะมันบั๊กอะไรของมันเนี่ย โอเคแล้วมาตาท้ายแล้วนะครับแล้วก็อ่าจะดูว่า <laughs> เขาจะเห็นตัวเราหรือเปล่าถ้าถ้าไม่เห็นก็ก็ fail นะครับคลิปนี้ <laughs> ก็ก็ก็น่าจะ fail อ่ะก็แบบว่าเป็นคลิปที่แบบว่าอ่าน่าเบื่อบ้างอะไรเงี้ย <laughs> อ่าเรามาหาคนดีกว่านะเรายืนเฉยๆเลยเรายืนเฉยๆเลยตรงนี้เลยโอ้ยเรายืนตรงนี้แหละเดี๋ยวก็มีคนมา <laughs> เดี๋ยวก็มีคนมาจริงๆมีแน่มีแน่แต่ไม่รู้จะมีมา ผ่านไปแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาจะเลือกใครอ่ะอ่ะอ่ะจะเลือกใคร อ่ะจะเลือกใครเอ้ยเขาเล็งพี่เหรอเขาเลือกพี่ว่ะเฮ้ยพี่ชนะแล้ว <laughs> เฮ้ยเขาเล็งพี่เขาเล็งพี่เขาเล็งพี่พี่ชนะพี่ชนะเขาเล็งพี่เอ้ยผู้หญิงใช่ไหมเอ้ยสาวขับรถ แล้วไงต่อแล้วไงต่อเอ้าไปหาหมวกคาบูกิ โอ้ ไอออยชนะนะครับโอเคเนี่ยมันต้องเห็นมันต้องเห็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยมันต้องเห็นอย่างนี้เออนี่นี่ <laughs> ก็เป็นแล้วเขาอะ สรุปเอาเลยอย่างนี้เลยดีกว่าง่ายๆเลยคือเสมอนะครับแล้วก็ไม่มีใครชนะหรือแพ้ก็เพราะว่าตอนนี้เขาก็ ไป หาทั้งสองคนหาผมด้วยแล้วก็หาออยด้วยนะครับ <laughs> ก็เสมอนะครับแล้วก็มันเขาเขาไม่เห็นนะไอห้องแรกๆเขาไม่เห็นตัวเราไม่รู้เป็นไรอ่ะมันบั๊กอะไรของเขาไม่รู้อ่ะ จี เอ็ม เล่นลิ้นหรือเปล่านะครับ <laughs> น่าจะเล่นลิ้นน่าจะเล่นลิ้นอยู่ดีโอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไปละคลิปมันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ จุ๊บจุ๊บ โอเคตอนนี้ผมมีเพจอยู่นะครับแล้วก็เป็นเพจใน Facebook นะครับก็อ่ามากดติดตามมาได้นะครับเนาะเพจนี้ก็จะเป็นเพจของผมเองแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผมก็ทิ้งลิงก์อ่าของเพจนี้ไว้ใต้ล่างคลิปทุกคลิปเลยนะก็มาดูกันได้นะครับถ้าเผื่อแบบว่าอ่าผมอ่าอารมณ์ไหนไม่รู้นะก็แบบว่าเผยแพร่วิดีโอก่อนเขาเรียกว่าอะไรก่อน YouTube อีกนะครับแบบว่าก่อนหนึ่งวันอะไรเงี้ยแบบผมเผยแพร่ไปปุ๊บก็คนในเฟซก็จะได้ดูคลิปผมก่อนนะครับอนาคตว่าจะมา stream ในเพจด้วยนะก็อ่า <laughs> ก็เยอะแต่ว่า <laughs> ก็ก็อีกอะ มากันได้เลยนะครับ แล้วก็มากดเขาเรียกว่ากด subscribe ไม่ใช่กด subscribe กดไลค์กดไลค์กดติดตามของเพจผมได้นะก็ ก็จะลองมาทำเพจดูนะครับแล้วก็มันแบบยังไงอะมันแบบเออก็อยากลองมาทำดู <laughs> โอเคก็ฝากเพจเล็กๆของผมด้วยนะครับ เวลาผมแบบว่าอ่าอยากเขาเรียกว่าอะไรนะอยากไอจัดกิจกรรมหรือว่า test คนเข้า clan ก็ผมจะประกาศแค่ในเพจนะ ก็มากดติดตามมาได้นะครับ ถ้าใครอยากเข้า clan ผมอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้แหละสำหรับเรื่องเพจ และอย่างหนึ่งนะครับนอกก็แบบว่าถ้าใครอยากให้ทำอะไรในช่องรองก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับแล้วก็นี่ช่องรองผมเลยลีโอนาก็พิมพ์ไปก็น่าจะเจอแล้วนะ <laughs> ก็ สามพันแปดสิบ sub นะครับ ก็ฝากมาดูช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะลงแบบไฮไลท์อะไรไปนี่แหละเนาะก็แบบว่าอ่ายังไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีก็อ่าลงไฮไลท์ก่อนละกัน ถ้าใครอยากทำคลิปอะไรก็นี่นะครับ ส่วน คิว แอนด์ เอ นะครับอ่าตอนนี้ก็ผมได้โพสต์ไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว <laughs> ตอนแบบว่าตอนหนึ่งแสน sub ตอนนี้จะสองแสน sub แล้วอ่ะ ก็แบบว่าอ่าเดี๋ยวผมจะเอาคำถามมาตรงนั้นแหละครับ มาตอบอ่าจะเอาคำถามตรงนั้นมาตอบนะก็รอดูนะครับว่าอ่า คิว แอนด์ เอ ผมจะเป็นยังไงนะครับเนาะ <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ